สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบึงสามัคคี จุดตรงนี้ยังเป็นแปลงใหญ่ข้าวหมู่2ตำบลละหาร เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านกระบวยทองใต้ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านกระบวยทองใต้ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานด้านการผลิตพืชปลอดภัย มีเกษตรกรแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่อง มีการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงาน ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาคีต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนมากมายนะคะ ที่มาเรียนรู้ณที่ตรงนี้ วันนี้ก็เช่นกันเรามีเกษตรกรมาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่า วันนี้เขามาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน และทำไมณศูนย์แห่งนี้ถึงมีเกษตรกรทั้งภายในพื้นที่และนอกพื้นที่เข้ามาเรียนรู้ไม่ขาดสายนะคะตามมาเลยค่ะ
ไปนะครับเป็นเมทาไลเซียมนะครับแมลงปีกแข็ง ไม่ว่าจะเป็นแมงกะแท้แมงกะเบื้องด้วงด้วงหนาม
เป็นของสำคัญ
ใช้ตัวนี้นะครับ
เกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอด
แป้งเพชรจันทร์เพชรประสวดเพี้ยตามหนามนะครับ 9เดือน
ี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ก็คือทำได้2 ฤดูการผลิตถ้าเป็นข้าวนะครับได้8 เดือนมันจะไม่เสีย
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
นะครับ
จากการขยายผลก็มีหน่วยงานจากสำนักงานเกษตรนะครับพาเกษตรกรที่มีความสนใจได้เรียนรู้และกลับไปใช้ประโยชน์ที่แท้จริงหลายๆหน่วยงานนะครับแล้วก็พาเกษตรกรมาเรียนรู้นะครับเครือข่ายของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่นะครับกลุ่มศูนย์การจัดการศัตรูพืชชุมชนนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้นะครับทำให้เครือข่ายเกี่ยวกับการใช้น้ำหมักชีวภาพและสารชีวพันธุ์นะครับก็มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับมีเกษตรกรที่อยู่ในตำบลอำเภอนะครับแล้วก็ต่างอำเภอนะครับแล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถขยายเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นครับ
ไม่ไหวแน่ตายแน่ผมมันตาย เราก็ต้องหาวิธีแหละไปทุกอย่างที่มันจะหาย
ความมุ่งมั่นยังมี อยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ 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 แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร